ในภาวะที่ของแพงทุกหย่อมหญ้าแบบนี้นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย กว่าบาท คงซื้ออะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ การเรียกร้องให้รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจึงถูกกดดันมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนล่าสุดคณะกรรมการไตรภาคีที่ประกอบไปด้วยฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายแรงงาน และก็ฝ่ายรัฐ ลงความเห็นว่าน่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อยยี่สิบแปด บาท ถึง สามร้อยห้าสิบสี่ บาท และจะประกาศใช้ในเดือนตุลาคมนี้รายการ KEY MESSAGES จะชวนมาพูดคุยเรื่องค่าแรงขั้นต่ำกันครับว่าการปรับขึ้นครั้งนี้เพียงพอให้ผู้มีรายได้น้อยรอดพ้นจากวิกฤตค่าครองชีพหรือไม่ และนอกจากค่าแรงขั้นต่ำ ทำไมเราควรสนใจค่าจ้างโดยเฉลี่ยของคนไทยที่แทบจะไม่ปรับขึ้นเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถานการณ์นี้บอกอะไรเราบ้าง ผ่านการเรียบเรียงข้อมูลจากดอกเตอร์พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรหรือว่า เค เค พี และดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ นะครับ โดยทั่วไปแล้วค่าจ้างขั้นต่ำหรือที่เรานิยมเรียกว่าค่าแรงขั้นต่ำถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดพื้นฐานที่ว่าแรงงานทุกคนควรได้รับค่าตอบแทนมากพอสำหรับดำรงชีวิตได้อย่างสมศักดิ์ศรีอย่างที่คนคนหนึ่งพึงจะมีจึงมีการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาเพื่อเป็นข้อบังคับทางกฎหมายให้กับนายจ้างที่มีโอกาสเอารัดเอาเปรียบลูกจ้างได้นะครับอย่างไรก็ตามครับการที่ค่าจ้างจะปรับตัวสูงขึ้นไม่ได้เกิดจากกฎหมายกำหนดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นความจริงค่าจ้างจะสูงหรือว่าต่ำจะเกิดจากผลิตภาพหรือว่า productivity ของแรงงานด้วย ดอกเตอร์พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยอธิบายว่าถ้ามองแรงงานเป็นปัจจัยการผลิตในโลกที่ตลาดแรงงานมีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ค่าแรงควรจะถูกกำหนดโดยกลไกตลาดหรือว่าอุปสงค์และก็อุปทานอุปสงค์ในที่นี้หมายถึงฝ่ายนายจ้างที่ต้องการจ้างแรงงานส่วนอุปทานก็คือฝ่ายลูกจ้างหรือว่าคนงานที่ต้องการหางานทำโดยในทางเศรษฐศาสตร์จะมีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า marginal product of labor แปลง่ายๆนะครับสมมติว่าถ้าเรามีธุรกิจร้านอาหารแล้วก็จ้างคนงานเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งคนงานคนนั้นสามารถช่วยสร้างรายได้หรือว่ากำไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็ควรจ่ายค่าตอบแทนให้สมน้ำสมเนื้อดังนั้นถ้าค่าจ้างถูกเกินไปลูกจ้างควรลดเวลาทำงานลงหรือปฏิเสธจะรับค่าจ้างนั้นเพราะว่าค่าจ้างควรจะปรับเพิ่มไปอยู่ในระดับที่เท่ากับผลิตภาพของแรงงานแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงครับตลาดอาจไม่ได้ทำงานสมบูรณ์แบบขนาดนั้นจากการที่นายจ้างมักจะมีอำนาจเหนือกว่าเช่นกรณีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการจ้างงานหลักหมื่นหลักพันคนหากลูกจ้างแข็งขืนนายจ้างก็ยังมีตัวเลือกเป็นคนอีกจำนวนมากที่พร้อมจะเข้ามาทำงานแทนได้ทุกเมื่อ ค่าจ้างที่ได้รับก็อาจจะถูกกดให้ต่ำ การกำหนดให้มีค่าจ้างขั้นต่ำจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับแรงงาน แต่ข้อเสียก็คือเมื่อกำหนดมูลค่าตลาดในระดับที่คิดว่าควรจะเป็นแล้ว หากนายจ้างไม่รู้จะจ้างเท่าไหร่ ก็จ้างเท่ากับกฎหมายกำหนด ทั้งที่ระดับค่าจ้างขั้นต่ำควรจะมีการปรับขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาอำนาจการซื้อ เพราะว่าการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำนอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนที่นับได้ว่าเป็นรากหญ้าในสังคมแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อมให้เงินสะพัดหมุนเวียน เมื่อย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีตนะครับ จะพบว่าค่าจ้างขั้นต่ำปรับขึ้นช้ากว่าอัตราเงินเฟ้อพอสมควรนะครับ กราฟในภาพนี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา มีการปรับขึ้นเพียงเล็กน้อย ขณะที่ราคาข้าวของเครื่องใช้กลับทิ้งห่างไปเรื่อยๆ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอย่างก้าวกระโดด จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็น สามร้อย บาท ทั้งยังบังคับใช้ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชแสดงความเห็นนะครับว่าค่าจ้างขั้นต่ำควรปรับขึ้นตามปัจจัยแวดล้อมทุกปี แต่ว่าเมื่อที่ผ่านมามันไม่เป็นเช่นนั้นครับ การมาปรับขึ้นครั้งใหญ่รอบเดียวในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จึงสร้างแรงสะเทือนต่อภาคธุรกิจ โดยดร.สมเกียรติไม่เห็นด้วยในการปรับขึ้นเท่ากันทั้งประเทศ เพราะว่าท่านมองว่าปัจจัยในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน อีกทั้งหลังประกาศปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ไม่ใช่ทุกภาคธุรกิจจะตอบรับนโยบายเหมือนกันหมด หนึ่งปีให้หลังมีธุรกิจขนาดกลางจ่ายไม่ครบ สามร้อย บาทตามที่กำหนดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจขนาดย่อยอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี เหล่านี้เป็นภาคส่วนที่ครองตำแหน่งการจ้างงานกว่า สิบสองจุดหก ล้านคน หรือว่าสูงที่สุดของการจ้างงานทั้งหมดในประเทศ นอกจากนี้การปรับเกณฑ์เงินเดือนขั้นต่ำของบุคลากรภาครัฐ ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่รัฐบังคับใช้กันเองนะครับ ไม่ได้บังคับใช้ให้เอกชน แต่ว่ามันก็เกิดปรากฏการณ์ที่คนจบปริญญาตรีภาคส่วนอื่นๆ เรียกร้องให้เงินเดือนขั้นต่ำเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเทียบเท่ากับภาครัฐ ผ่านมาเกือบ สิบ ปีครับ วันนี้มีเด็กจบใหม่บางส่วนได้เงินเดือนขั้นต่ำสตาร์ทเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปแล้ว กับอีกส่วนหนึ่งที่ยังคงได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่ ประเด็นนี้จึงสะท้อนว่าการประกาศนโยบายจึงไม่ได้ผลเสมอไปนะครับ ขณะเดียวกันแม้แต่ละจังหวัดจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ปัจจุบันค่าจ้างขั้นต่ำแทบจะไม่ทิ้งห่างจาก สิบ ปีก่อนหน้ามากนักนะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ สามร้อยสิบสาม ถึง สามร้อยสามสิบหก บาทเท่านั้น หมายความว่าค่าจ้างขั้นต่ำในวันนี้ซื้อของได้น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อ สิบ ปีที่แล้วซะอีก ส่วนใหญ่การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำจะพิจารณาจากค่าครองชีพและอัตราเงินเฟ้อประกอบ แต่ว่ามีบางช่วงที่อัตราเงินเฟ้อไทยอยู่ระดับต่ำมาก ด้วยปัญหาเงินบาทแข็งค่าและภาวะเงินเฟ้อต่างๆ แต่ค่าจ้างขั้นต่ำกลับแทบไม่มีการปรับขึ้น ไม่เฉพาะค่าจ้างขั้นต่ำเท่านั้นนะครับ ที่กึ่งจะเหมือนถูกแช่แข็ง แต่ระดับค่าจ้างเฉลี่ยของแรงงานไทยก็ปรับตัวขึ้นช้ากว่าอัตราเงินเฟ้อเช่นกัน ที่น่าสนใจคือระดับค่าจ้างตามมูลค่าที่แท้จริง หรือว่า nominal term แทบจะไม่โตขึ้นไปในทางเดียวกันกับการเติบโตทางเศรษฐกิจเลยนะครับ โดยดอกเตอร์พิพัฒน์อธิบายสถานการณ์ข้างต้นว่าประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยครับ ปัจจัยแรกคือผลิตภาพของแรงงานเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำมาก หรือว่าแรงงานผลิตสินค้าและบริการได้มูลค่าน้อยลงเรื่อยๆ จนทำให้นายจ้างแทบจะไม่ปรับค่าจ้างที่แท้จริงให้ ส่วนปัจจัยที่สองคือแรงงานมีความสามารถในการเจรจาต่อรองน้อยลง การที่ค่าจ้างที่แท้จริงแทบจะไม่เพิ่มขึ้น ทั้งที่เศรษฐกิจไทยปีหนึ่งโตเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผลตอบแทนนี้อาจไม่ถูกนำมาแบ่งสรรปันส่วนมาให้แรงงาน เพราะว่าในทางเศรษฐศาสตร์ การจะผลิต จี ดี พี ได้ต้องประกอบไปด้วยที่ดิน แรงงานทุน และก็ผู้ประกอบการ นี่ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างครับ ส่วนปัจจัยสุดท้ายที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาสังคมผู้สูงอายุครับ เราจึงนำเข้าแรงงานราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ จนกดดันให้ค่าจ้างแรงงานไทยไร้ฝีมือเพิ่มขึ้นไม่ได้ ตรงข้ามกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไต้หวัน ที่เมื่อเจอปัญหาขาดแคลนแรงงาน พวกเขาก็ใช้วิธีการเพิ่ม productivity ให้แรงงานได้ค่าจ้างสูงตามมูลค่าที่แท้จริง ปัจจุบันโครงสร้างตลาดแรงงานของไทยจึงอยู่ในลักษณะแรงงานมีฝีมือได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่แรงงานไร้ฝีมือแทบไม่ปรับขึ้นเลย ซึ่งส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำของค่าจ้างมันขยายช่องว่างกว่าเดิมครับ ดูจากข้อมูลไตรมาสหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของธนาคารแห่งประเทศไทย ชี้เห็นนะครับว่าค่าจ้างแรงงานเฉลี่ยตามระดับการศึกษานั้น ผู้มีการศึกษาต่ำกว่าประถมศึกษาลงไป ได้ค่าจ้างประมาณ แปดพันหกร้อยแปด บาท ถึง เก้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ขณะที่ผู้จบการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมตอนต้น ถึงมัธยมตอนปลาย ได้รับค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท ส่วนอนุปริญญาได้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท และระดับปริญญาตรีได้ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท จากความเหลื่อมล้ำของค่าจ้างแบบนี้ครับ ประกอบกับระดับค่าจ้างที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ค่อยเพิ่มขึ้น มันย่อมทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมานะครับ เช่นปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ตามมา และจากการที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.พยายามปรับลดเงินเฟ้อด้วยการประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็จะตกไปสู่ครัวเรือนที่มีภาระหนี้สินทำให้เขาอยู่ยากลำบากกว่าเดิม โดยข้อมูลณสิ้นไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของธนาคารแห่งประเทศไทย ระบุนะครับว่าระดับหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยเพิ่มขึ้นสูงถึง แปดสิบเก้าจุด จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต่างประเทศ ไทยมีระดับหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี สูงเป็นอันดับที่ สิบสอง จาก เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก และสูงเป็นอันดับที่สองในเอเชีย รองจากแค่ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อพูดถึงคำว่าหนี้ครัวเรือน สมัยก่อนคนมักคิดว่าคนจนฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายเกินตัว แต่ว่าดอกเตอร์พิพัฒน์มองนะครับว่าไม่ควรมองข้ามปัญหารายได้ของพวกเขายังคงเท่าเดิมครับ แต่ว่ารายจ่ายมันกลับยกระดับลอยตัวสูงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด จากการล็อกดาวน์หรือว่าเลิกจ้าง อีกทั้งอาจเป็นการกู้นอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง ดังนั้นหากค่าจ้างขั้นต่ำยังอยู่แค่ระดับเทียบเท่าอัตราเงินเฟ้อ พวกเขาก็จะไม่สามารถปลดล็อกวงจรหนี้ของตัวเองได้เลยครับ อีกทั้งการจ่ายค่าจ้างที่เหมาะสมให้กับแรงงานยังเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจด้วยนะครับ เพราะถ้าเงินในการดำรงชีวิตประจำวันยังแทบไม่พอ พวกเขาจะเอาเงินที่ไหนครับ มาป้อนกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านการจับจ่ายใช้สอยสินค้า สำหรับการปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่กำลังเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณพนัสไทยล้วนประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทย แถลงว่าฝ่ายลูกจ้างได้มีการพูดคุยและตกลงประนีประนอม ยอมลดอัตราการปรับขึ้นค่าจ้างที่เรียกร้องขอที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศให้อยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันไปตามแต่ละจังหวัด แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องบังคับใช้ภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างของกระทรวงแรงงานออกมาเคาะแล้วครับว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละจังหวัดนั้นจะคิดเป็นเท่าไหร่ ถ้าจังหวัดชลบุรีระยองภูเก็ตก็จะปรับเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันครับ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลจะปรับเป็น สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน ขอนแก่นเชียงใหม่นครราชสีมา สามร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน ส่วน สาม จังหวัดชายแดนใต้ น่านและอุดรธานีปรับขึ้นน้อยที่สุดครับ สามร้อยยี่สิบแปด บาทต่อวัน โดยเฉลี่ยมีอัตราค่าเฉลี่ยทั้งประเทศอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท หรือว่าคิดเป็น ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หากถามว่าการปรับค่าจ้างเพิ่มโดยเฉลี่ยทั้งประเทศ ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เหมาะสมหรือไม่ ดอกเตอร์พิพัฒน์ชวนคิดนะครับว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้เท่ากับอัตราเงินเฟ้อนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วครับ แม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะกระทบหนักจากโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้มีสัญญาณที่ดีว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาจึงน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ต้องยอมรับว่ายังมีกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัว ถ้าหากเราย้อนดูตัวเลขในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อัตราเงินเฟ้อของประเทศอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การปรับค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้จึงยังถือว่าต่ำกว่าเงินเฟ้ออยู่ครับ ซึ่งทางคณะกรรมการค่าจ้างชี้แจงว่าเป็นการพิจารณาโดยคำนึงให้นายจ้างสามารถประกอบธุรกิจได้ และลูกจ้างก็สามารถดำรงชีวิตได้ด้วย แต่ว่าเงินเฟ้อมันกระทบคนรายได้สูงกับคนรายได้ต่ำไม่เท่ากันนะครับ ดูได้จากสัดส่วนของเงินที่ใช้ซื้ออาหารต่อรายได้ที่พวกเขาได้รับ คนจนสมมติว่ามี หนึ่งร้อย บาท สัดส่วนในการซื้ออาหารมาบริโภคจะใช้ถึง สี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนคนรวยเนี่ยคิดเป็นแค่ ยี่สิบหก บาทจาก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง เพราะว่าแม้จะซื้อสินค้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าซื้อคนละสถานที่กัน เปอร์เซ็นต์ราคาก็จะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ นี่จึงทำให้ภาวะข้าวของแพงกระทบคนจนมากกว่า ดังนั้นวิธีการเพิ่มค่าจ้างที่แท้จริงอย่างยั่งยืน จึงไม่ใช่การเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำครับ แต่ว่าต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแรงงาน ผ่านการลงทุนการพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ไตรมาสที่สองของปีนี้ จี ดี พี ประเทศไทยขยายตัวอยู่เพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าควรจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รั้งท้ายหลายประเทศในอาเซียน การที่เศรษฐกิจโตช้าลงเรื่อยๆนั้นเป็นสัญญาณว่าส่วนแบ่งผลตอบแทนระหว่างนายจ้างและลูกจ้างก็จะยิ่งลดน้อยลง หนทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืน จึงเป็นการทำให้ จี ดี พี หรือว่าเศรษฐกิจโตได้อย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างอย่างกรณีเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และจีน เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน ประเทศเหล่านี้ก็เจอสถานการณ์คล้ายกับเราครับ แต่พวกเขาอัปเกรดเทคโนโลยี และเปลี่ยนภาคธุรกิจไปเรื่อยๆ จนสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้โตวันโตคืน กลายเป็นประเทศรายได้สูง ขณะที่ไทยก็ยังคงติดบ่วงกับกับดักรายได้ปานกลางอยู่ โจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยในวันนี้ครับ นอกจากจะต้องพยายามปิดช่องว่างตัวเลขที่หายไปให้กลับคืนมาแล้ว เราควรเริ่มคิดได้แล้วครับว่าอนาคตของเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ให้อยู่รอดได้ภายใต้การแข่งขันที่ดุเดือดแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อประเทศอื่นๆในอาเซียนกำลังจะเป็นดาวรุ่ง ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message นะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นและข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่อง ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ